สวัสดีครับ วันนี้กับ รายการคอปเกมเทลนะครับ ก็อยู่กับโปเก Pokemmo ได้นะครับ ก็เห็นช่วงนี้ Pokemon โกมาแรงนะก็ ไม่เล่น Pokemon นะไม่เล่น Pokemon โกเล่นโปเก Pokemmo ไป <laughs> อีกอย่างหนึ่งมันมันอยู่ดีก็มีอารมณ์อยากเล่นขึ้นมา ก็จัดสักหน่อยเมื่อกี้เพิ่งจับราตาต้ากับแคทเทอร์พายมา แล้วก็มีฮุนฮุยอีกตัวหนึ่งซึ่งโง่มากอะ ไปฮิวมา ตอนนี้ สี่ทุ่มสิบห้า ทุ่มสิบห้า เดี๋ยว สี่ทุ่มสามสิบ ผมจะตัด part นั่นเองโอ้โห คนนี้มีแกราดอสนะฮะ จะเดี๋ยวเอ้ยอยากรู้ว่ามัน มันเอาออกมาอย่างไงอ๋ออยากเอาออกมาเดินเล่นมากเลย Pokemon แสนน่ารักของเรา sorry ฮะเมื่อกี้เผลอพับหน้าจอ <coughs> ปาจับราตาต้าเคเทพายฮุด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 เวลสามมันเป็นเฮียที่กากว่ะฮะ เมื่อกี้ผมเอาเราไปจับราตาต้าราตาต้าแม่งตีเฮียนี่ทีเดียวตายห่าเลย เราจะ พอกูเดินอ้อมตรงนี้ก็เจอ เจอไอ้เชี่ยผู้หญิง พอกูเดินไปอีกทางกูก็เจอไอ้เชี่ย จับแมลง เจอมึงทุกที่ทุกเวลา อยากได้ปิกจูอ่ะ อุ้ยแม่งนีโดแรนว่ะ อยากจับอ่ะ <laughs> แบบ แบบตีให้เลือดมันเหลือน้อยไปแล้วจับของ Trainer เนี่ยหายิบหายเลย กูจะเป็นแก๊งร็อกเก็ต อุ้ยอะไรคือ hit two time ไม่เข้าใจ คือมันใช้ skill แล้วมันตีสองรอบติดหรือว่าไง อุ้ยติดพิษด้วย โอ้ my god โอ้ my god ผมต้อง แบบเราจะ bubble ใส่มาเลย นาตาควีแท็กออกมาครับ ผมสวนไปกับ bubble ครับ มีดองครับ ดองไหม โอ้โห ทีเดียว one shot ครับ ตายห่าไปครับ และซึ่ง Pokemon กูติดพิษนะฮะ ได้มาร้อยหกสิบฮะ ไอ้เชี่ยสุดท้ายก็ต้องเดินอ้อมใช่ไหม สุดท้ายผมก็ต้องเดินอ้อมอะเพราะติดไอ้เหี้ยผู้หญิง เอ้ย เดินผ่านมาได้วะ เอ้ย fuck เฮ้ยเนี่ย จะได้จับ Pokemon เหรอ ตอนนี้ผมอยากได้ไอ้ตัวเนี้ยร่างสองอะไอ้สควอตเทลร่างสองไอ้ร่างสามบอทโทนะ ไอ้เบสทูลูเบอะไรสักอย่าง มันเฟี้ยวมากมันมีปืนอยู่ข้างหลังโอ้แม่ง มาเป็นรถถังฝั่งทนอะ รถถังติดกระกระดองอะ กระดองนะฮะไม่ใช่กระดองกระดอง ติดพอยซันนะ ผมไบกับสัวแบบยวก เป็นไงล่ะมึง ติดพิษแล้วเออ วู แทบบ้า เกลียดพิษมากเลย ไปครับ อืม ตาย เอ้าไม่ตาย แล้วกูก็จะติดพิษครับ สถานะติดพิษ แทบ อ้วกเลยดีกว่า ถ้าอย่างขนาดนี้ ตอนนี้มีสองพัน มีเงินสองพันแปดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ หา หาดูว่าใน Global Trading มันมีตัวอะไรถูกๆ เฮ้ยตัวมันมีแอปบรา ใช่แอปบราป่าวะ เฮ้ยได้อยากได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยร่างสาม โคตรเฟี้ยว มีร่างสอง อุ้ยคนนี้มีหมวกเนี่ย ตื่นเต้น เฮ้ยมันฮูนฮูนเหมือนเราอะไม่อาจจะเป็นฮูนฮูนร่างสองอะ อ่านป้ายนี้ไม่ได้อ๋อ Route three Mid อะไรอะ Mountain Moon Ahead ใครแม่งมีไหมอุ้ยมีแกสลีเนี่ย ผมก็จะเดินวนอยู่เนี่ย ท้าแม่งเลย ท้าไม่ได้คนนี้จะคนดีอะ นี่คือเดินเออเดินวนมาหลายรอบแล้วกว่าจะเจอ ไหนเราเอา เอาลาตาต้าเราออกมาสู้มาเรา ขอตีก่อนทีนึง ไม่เอาตายนะ ไม่เอาตายนะ โอ้ คือบางทีมันก็กากไปนะ เลื่อนมันก็เออแม่งมีซูแบท นี่ฮะ ถึงเวลาเข้าถ้ำกันแล้วอ๋อยังยัง เอ้ยนี่ Pokemon เซ็นเตอร์โอ้โหตรงนี้มีด้วย ไอ้ก่อนเข้าถ้ำเลยฮะเข้า ถ้ำถ้ำภูเขา เอา เอาเน็ตเน็ตช้า มากดฮิวกันนะยาวๆ หนาว เยดโดนี่มัน โอ้โห มันซีโร่มีจักรยานนะสตีเวน สตีเวนซูนะฮะต้องออกเสียงสั้นๆนะ ต้องออกเสียงสั้นๆสตีเวนซู เฮ้ยเชี่ยมัน Pokemon อย่างนั้นนะ เข้าไปไม่ได้ กูไม่อยากกูจะจับ Pokemon What the fuck อะไรนักหนาเนี่ยฮะ อี จะไฟว่างั้น อ่า จัดให้โอ้ยมันมีเคลลี่ เคลแฟรี่อ่ะ เป็นพูดป่ะ ตัวนี้ ธาตุพูด ธาตุหาอะไรไม่รู้ ธาตุพูด เฟียแท็กสปีดนั่นเองนะครับ ไปนะ ดับเบิลสแลป โอ้โห ตบหน้ากูสองรอบ แล้วก็ไบเออร์ว่ะ ถ้า ถ้าดาร์กนี่มันชนะพูดป่ะ อุ้ย คิดที่เข้าฮิตฮะ โอ้ มันตบหน้าผมสองทีอะตอนนี้ ฮิตทูไทม์อะ ผมก็กัดสวนไปครับ ตายหาครับจังหวะนี้ คิวชามอะ อะไรคือคิว คิวชาม หมายถึงอะไร เฮียอยู่ดีก็มาคิวชาม ชามกูไม่มีคิว ไม่ยังลง ไหนเราจะมาจับ ค้างคาว ซูแบท เอาวะ จับสักหน่อย เอาตัวอะไรมาจับดี เอา มันเลื่อนเท่าไหร่วะ บอกมันไม่ได้บอกเนี่ยเลย นาราต้าบอกสิ อ่า โดเซ่เอฟเฟกต์ทูลาตาตา ลาตา ควีแท็ก ครับ เฮ้ย ทำดี Leech Life Oh my god โอ้ย มัน มันดูดเลือดด้วยอ่ะ โอ้ย สกิลแม่งเจ๋งว่ะ Super Sonic ใส่ คือ ตาตาตา become confused นะฮะ อันนี้ Pokemon ผมอะ อ้าว ไอสัตว์ นั่นไง ยังไม่ทันพูด ย่ออ๋อ นึกว่าจะตีไม่โดน ก็เราจะจับกันดีกว่า เฮ้ย กดผิดอีกแล้ว นี่ Pokemon เหลือสามลูกอะ ติด คนนั้นมีไรฮอนเนี่ย ถ้าผมลงไปนี่มันจะลงไปไหนวะ อุ้ยนั่นไงจะไปเอาโปเกบอล สู้แบกแล้ว ไม่จับแล้วไม่สู้แล้ว เดินหนีดีกว่า อ่ะ What What the fuck คือไปอีกแล้ว กูเบื่อมึง จับได้แล้วกูเบื่อเลย ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์คนนี้ใช่ไหม ด็อกเตอร์คน ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์เนี่ย มัน มัน มันให้ มันให้นี่ผม เขาเรียกว่าอะไร มันให้รองเท้าผม ซูเปอร์เนิร์ดโจวาน โอ้ มันมี manage ไหม แม็กนีไหม อ่าไงดี ผมจะท่าสายฟ้าเปล่าวะ ท่าฐาน เอา เอา เออเนี่ยท่าสายฟ้าของจริง ตีมา เฮ้ย มันชนะผมนี่หว่า ชิบหายละ รีบฆ่าเลย รีบฆ่า เออ อีกตัวหนึ่งมันก็ อีกตัวหนึ่งก็ท่าสายฟ้า ใช่ป่าวะ ผมเปลี่ยนดิ เปลี่ยนไปแล้วมอนผมแม่งเวลน้อยหมดเลย มีแต่ตัวเนี้ยเวลเยอะ ลองดูฮะ เผื่อทีเดียวตาย ตั้งแต่ทันได้ช็อคชิบหายแล้ว ซูเปอร์เอฟเฟกต์โอ้ เชี่ยแรง เลือดจากสามสิบกว่า คิดดูนะลดเหลือสิบเก้า เออ คิดให้ข้อฮิตไปดิ เฮ็ดมาก สองร้อยสิบสี่ครับ จัดไป ตอนนี้เก็บขอของ ไอ้ อ้าว โพชั่นในสัตว์ เอ้ย โอ้ย ยิงนิดเดียวเอง อยู่ข้างหน้า <laughs> คือแม่งอุปสรรค เออ อะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย เดินหนีครับ เฮ้ย Rare Candy เอาไว้ทำอะไรวะ เอ้ย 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 ขออันนี้ขอลูกเปล่า Pokemon Escape Rope เออ เอาไว้หนีออกจากถ้ำเหรอ น่าใจหนียังไงวะ แบบตกลงมา ตกลงไปเป็นหลุมข้าง เออ นี่ นี่จับตัวนี้ดีกว่า ธาตุหินมันแพ้ธาตุอะไรนะ ผมลองบายไปทีหนึ่ง ไม่เอาตาย ไม่ตายเด็ดขาด อย่าตาย ไม่ไม่ตายไอ้เหี้ย กัดไปทีนึงมันเกือบตายชิบหาย จับได้ละ ขึ้นขวามือตรง ตรงช่องละ ไม่ต้องดูเลยตรงเนี้ย นะครับ ตอนนี้เราก็มี Pokemon ครบห้าตัว มีธาตุดิน ธาตุ แมลงอะ ธาตุพิษพืช เออ ธาตุพืชหนึ่ง มีธาตุปกติสอง ธาตุมืดหนึ่ง ซูแบนนี่ธาตุมืดปะ ผมเออนี่มันแข็งนะซูแบนธาตุอะไรวะ เช็คตรงนี้ได้ปะวะ พอยซันครับ ธาตุพิษ อันนี้เป็น normal อันนี้น่าจะเป็นบัคเออธาตุพืชนะ นี่เป็น normal flying อันนี้น่าจะ rock เออ Keep me rolling patrolling อ่ะ กี่โมงแล้วเลย กี่โมงแล้ว เดี๋ยวยังไม่สาผิด เออดูดูดูในเกมได้นี่หว่า แต่ในเกมมันยี่สิบสอง เจ็ด อ๋อมันไม่เกี่ยวมันเวลาในเกมไม่เกี่ยวไง See you again It's been a long day ไม่ใช่อะ เอออันนี้เอาไปเก็บอ่ะคือกูจะเอาอะไรมาเก็บ ให้กูเก็บอะไร Deposit เพราะบล็อกเออลิ้นพัน คือเก็บได้เหรออย่างเงี้ยเหรอ ไหนวะไม่เห็นเก็บเหี้ยอะไรได้เลย เลอะเทอะ หรือว่ากูไม่รู้เรื่อง <laughs> มันเป็น deposit box ครับ deposit อะไรผมไม่เข้าใจ อาบอกเวลสี่สิบหก ซื้อไปเอ้ยดีเกนโอ้โหหมื่นสี่ มีความฝันอยากจะได้มันนะครับ อยากได้มากครับเกนกามันเป็นธาตุมืด ใช่ปะวะ มีลุกส์นะฮะโอ้โห มีแบบคำสาปฮะ ดูไม่ดีฮะ และมีรังสี รังสีอะไรวะคอนฟิวเลยเอ่อรังรังสีอะไรนะรังสีมึนงงอะไนเชด what the fuck ผมควรจะ อุ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  สามพันเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ ไอ้เชี่ย คุณน็อตบีฟาว เฮ้ยออกไปแล้วอ่ะ โอ้ยเชี่ยกดไม่ทันโอ้อยากได้มาก เฮ้ย มันขายถูกมากแล้วมันดีอ่ะตัวนั้นมันหายาก ไอ้ เสียดายว่ะแม่งเอ้ย เอ้ยเราเราหรือเราซื้อพิกาจูมาดีอ่ะ พิกาจูสองพัน ซื้อซื้อมาแล้วซื้อซื้อ ซื้อเย้ได้ตั้งหนึ่งตัว เรามี อยู่ในเมลนะฮะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ ก็ ดีใจแล้วฮะได้ ปิกาจูมาอีกหนึ่งตัวฮะซึ่งกูไม่ได้ อ่า Party is current full นะ หรือว่า Deposit นี่เอาไว้ใส่ Pokemon เออว่ะ ได้ไงจริงด้วย ฮูดฮูดเข้าไปเลยไร้สาระแล้วมึงอะ นี่เข้าไป แล้วเราเก็บตัวสามตัวนี้ แล้วเราเอา หน่องปิกาจูออกมานะครับไม่ตั้งยี่สิบโอ้ดีใจดีใจ ดีใจ ดีใจ เย้ยี่สิบสี่แล้ว เฟี้ยวไปไหนอ่ะสำหรับ น้องปิกาจูของเรา อ่าไปอยู่ตัวที่สองแล้วฮะ ไอ้ ตัวแรกดีกว่าตัวแรกดีกว่า อืม โอ้ย โอ้ยตัวนี้ถือกว่าเยอะเลยอะ ตัวนี้นี่ปิกาจูเวลยี่สิบสี่นะเพิ่งห้าสิบสองเออว่ะ โอ ที เฟเดอรี่ Happiness ยี่สิบเจ็ด ได้เรามาดู Happiness ห้าสิบเอ็ด ดูไม่ค่อย happy กันเลยประมาณยี่สิบเจ็ดเอง มันส่งผลอะไรหรือเปล่าพวก happy ปิกาจูน่ารักอ่ะ ชอบชอบ ขายถูกด้วย เขาดูให้เรามา Pokemon แม็กเลยอันนั้น มีเจ็กดูเอลครับเราเรา เราคนดีนะเราสายคนดี เอ่อก็สำหรับวันนี้ก็ เราเล่นกันมาประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับกับ Pokemon โปเกมโอดีกว่าเออเรียก Pokemmo นะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย